ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 756 นายท่านเพิ่งเคยรังแกเธอหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นสสวัยกลางคนยังบอกอีกว่าเขาจะตามหาผู้ที่บงการเบื้องหลังโดยเร็วที่สุด ชายวัยกลางคนกังวลมากเกี่ยวกับทัศนคติของเจียนอีหลิงดูเหมือนเขาจะกลัวว่าเจียนอีหลิงจะเลิกติดต่อกับเขาเนื่องจากเหตุการณ์นี้ จนกระทั่งเจียนอีหลิงตอบเขาชัดเจนว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบต่อมิตรภาพของพวกเขาชายวัยกลางคนจึงโล่งใจ ทั้งสองคนคุยกันอีก 2-3 นาทีก่อนจะวางสาย หลังจากนั้นฉันยูฝานก็โทรหาเจียนอีหลิงเธอบอกเจียนอีหลิงว่ารออยู่ที่ประตูมหาวิทยาลัยมาสักพักแล้ว เธออยากพาเจียนอีหลิงไปนวดผ่อนคลาย ฉันขออนุญาตผู้ชายของเธอแล้ว ชินยฝานพูดเสริม จำหวินเพิ่งยอมให้ฉันอยู่ฝานพาเจียนอีหลิงไปพักผ่อนไม่อย่างนั้นเจียนอีหลิงจะทุ่มเทกับการทดลองของตัวเองทั้งวัน เนื่องจากเธอไม่สามารถปฏิเสธค่าเชิญมากมายของฉันอยู่ได้เจียนอีหลิงจึงถูกพาตัวไปที่ศูนย์ความงามโดยฉันอยู่ฝาน หลังนวดเสร็จฉันอยู่ฝานก็วางมักหน้าบนใบหน้าจากนั้นเธอจึงถามเจียนอีหลิงด้วยความสงสัยนายท่านเพิ่งเคยรังแกเธอหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าปกติเจียนอีหลิงจะใส่เสื้อผ้าหลวมๆแต่เมื่อพนักงานถอดเสื้อผ้าของเจียนอีหลิงออกก่อนนวดก็พอที่จะคาดเดาได้ว่าหุ่นของเจียนอีหลิงค่อนข้างน่าประทับใจ เอวของเธอเรียวบางข้อสวยเป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบมาก บนหน้าอกของเธอก็มีกระต่ายน้อยสีขาวน่ารักคู่หนึ่ง ขาทั้งสองข้างยังเหยียดตรงและขาวอีกด้วย ดังนั้นฉันยูฝานจึงไม่เชื่อว่าจำหวินเพิ่งจะอดทนไหวเมื่อสองคนอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน เว้นแต่จำหวินเชิงทำเสืองนั้นไม่เป็นเหมือนกับที่คนนอกคาดเดากันไว้แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เคย เจียนอีหลิงตอบจำหวินเชิงไม่เคยรังแกเธอแน่นอน ไม่ใช่รังแกแบบนั้นมันเป็นการรังแกแบบอื่น แบบไหน เจียนอีหลิงถามเธอมองฉันอยู่ฝานด้วยสีหน้าที่บอกว่าไม่รู้จริงๆ ก็คือเขาทำอะไรที่ใกล้ชิดกับเธอมากเกินไปบ้างไหม แม้ว่าเจียนอีหลิงจะอายุน้อยกว่าเธอแค่1 ปีแต่ฉินยฝานก็รู้สึกผิดเมื่อต้องพูดเรื่องแบบนี้กับอีกฝ่ายราวกับเธอกำลังพูดเรื่องแบบนี้กับสาวน้อยที่ไร้เดียงสา เธอกำลังถามว่าพวกเราทำอะไรเพื่อที่จะสืบพันธุ์กันใช่ไหม เจียนอีหลิงเข้าใจความหมายคำพูดของฉันอยู่ฝานทันที แค่ก็ฉันอยู่ฝานที่จิบชาดอกไม้อยู่พอได้ยินคำนี้เธอก็สลักชาทันที เธอปฏิบัติต่ออีกฝ่ายเหมือนกับเด็กสาวที่ไร้เดียงสาแต่กลับกลายเป็นว่าสาวน้อยคนนี้ร้อนแรงกว่าเธอเสียอีก ใช่นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงฉันอยู่ฝานตอบในที่สุดเธอก็หยุดสำลักแล้วรอคอยคำตอบของเจียนอีหลิง ไม่เลย จริงเหรอ อื้อ เขาทนได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้ระหว่างที่เจียนอีหลิงตอบคำถามเหล่านี้ใบหน้าของเธอก็ไม่แดงแม้แต่น้อย เธอดูใจเย็นยิ่งกว่าฉันอยู่ฝานเสียอีก เจียนอีหลิงร่างกายของนายท่านเชิงมีอะไรผิดปกติไหมชินยฝานถาม ไม่ควรมีตามทฤษฎีแล้วไม่เป็นแบบนั้น จากมุมมองทางการแพทย์ถ้าเขาออกกำลังกายและเล่นกีฬาอื่นๆได้สำหรับเรื่องนั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ไม่ควรมีเธอเคยตรวจดูหรือยังชินยฝานยังคงตั้งคำถาม ไม่เคย ชินอยู่ฝานจิบชาดอกไม้ก่อนที่เธอจะแนะนำถ้าอย่างนั้นเธออยากกลับบ้านไปตรวจเขาไหม ตรวจร่างกายเหรอ ใช่เธอเป็นหมอไม่ใช่หรือไงเธอน่าจะรู้วิธีตรวจเรื่องพวกนี้ใช่ไหม แม้ว่าเจียนอีหลิงจะไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางในด้านนั้นแต่เธอก็น่าจะรู้เรื่องนี้บ้างใช่ไหม เจียนอีหลิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนว่าถ้าจะตรวจก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีบางอย่างผิดปกติก็ควรจะรีบหาข้อมูลให้เร็วดีกว่าหลีกเลี่ยงแพทย์ ทันใดนั้นฉันอยู่ฝานค่อนข้างตั้งหน้าตั้งตารอฉากนั้นในใจ ยังไงก็ตามถ้าจำหวินเชิงป่วยจริงการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆก็คงจะดีสำหรับเขา ตอนที่757ตรวจร่างกาย และถ้าไม่มีปัญหาอะไรกับร่างกายของจำหวินเชิงแล้ว เมื่อเฉินยฝานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง เธอหยุดการกระทำของเธอไม่ได้ยังไงก็ตามไอ้สาระเลวนี้ทำให้เธอเจ็บปวดมาหลายปีแม้ว่าเธอจะแก้แค้นเขาโดยตรงไม่ได้แต่เธอก็สามารถทำให้เขาทุกข์ทรมานได้นี่ก็ดูสมเหตุผลแล้วใช่ไหม ทันทีที่จำหวินเพิ่งเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เขาก็ถอดเสื้อสูทออกจากนั้นก็คลายเนคไทและปลดกระดุมเสื้อ 2-3 เม็ด เขาเดินเข้าไปในครัวเจียนอีหลิงที่กำลังสวมผ้ากันเปื้อนอยู่ในครัวเหมือนว่าเธอกำลังนั่นอะไรบางอย่าง เมื่อจำหวินเพิ่งเดินเข้าไปใกล้เจียนอีหลิงเขาก็รู้ว่าเธอกำลังนั่นหัวใจหมูอยู่ เธอกำลังแล่หัวใจมีดต่อมีดราวกับว่าเธอกำลังจดจ่ออยู่กับการเชือดเฉือน เธอกำลังทำอะไรอยู่ ทำสตูหัวใจหมูน่า เหมือนว่าฉันจะดื่มไม่ได้ อ๋อฉันไม่ได้ทำให้นายนี่ ฮะนี่มันสำหรับเจียนอี้เฉินและเจียนอี้เหิงเหรอ มันผ่านไปแล้วประเด็นไม่ได้อยู่ที่สตูหัวใจหมูแต่อยู่ที่หัวใจหมูต่างหาก เจียนอีหลิงตั้งใจนั่นหัวใจหมูทำสตูจนเสร็จ โอ้ใช่แล้วฉันมีบางอย่างที่ต้องทำรอฉันก่อนนะฉันจะไปล้างมือ เจียนอีหลิงวางทุกอย่างลงแล้วไปล้างมือ เมื่อเห็นแบบนี้จำหวินเจ๋งจึงล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงจากนั้นเขาก็พึงเคาน์เตอร์ครัวและมองเจียนอีหลิงที่วิ่งขึ้นลงบันได เจียนอีหลิงล้างมืออย่างระมัดระวังและใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อขจัดแบคทีเรียที่มือของเธอ จากนั้นเธอก็วิ่งไปที่จำหวินเชิง มุมปากของจำหวินเชิงยกขึ้นมองเธอด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้า การกระทำต่อไปของเจียนอีหลิงทำให้ตาของเขาเบิกกว้างร่างกายแข็งที่เขาทำอะไรไม่ถูกเลยแม้แต่น้อย เธอกำลังทำอะไร เจียนอีหลิงกำลังปลดเข็มขัดของจำหวินเชิง กำลังถอดกางเกงไง เจียนอีหลิงตอบ จำหวินเชิงรีบคว้าเข็มขัดของเขาเอาไว้ป้องกันไม่ให้เจียนอีหลิงปลดเข็มขัดออก ถอดกางเกงทำไม จายหวินเชิงถามและรีบใช้มือจับเข็มขัดอย่างหมดท่าราวกับว่าชีวิตเขาขึ้นอยู่กับมัน ฉันจะตรวจร่างกายให้นาย มือขาวนุ่มของเจียนอีหลิงคว้าเข็มขัดของจำหวินเจ๋งไว้เธอค่อนข้างไม่พอใจกับมือที่มาขวาง เธอจะอยากตรวจร่างกายไปทำไมจำหวินเชิงถามเอนหลังลงไปจนเกือบจะนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวแล้ว ชินยฝานบอกว่าเธออาจมีปัญหาเธอบอกว่านายอาจสืบพันธุ์ไม่ได้ฉันเลยอยากตรวจสอบให้แน่ใจน่า เฉินยฝาน ผู้หญิงคนนี้กำลังปลูกฝังความคิดอะไรลงไปในหัวของเจียนอีหลิงกันนะ ไม่ต้องตรวจจำหวินเชิงบีบคำเหล่านี้ออกจากไรฟัน ทำไมล่ะเจียนอีหลิงถามและมองขึ้นไปที่จำหวินเชิงด้วยดวงตาที่สดใสเป็นประกาย จำหวินซึ่งหันหน้าหนีเขาไม่กล้าสบตาของเจียนอีหลิง ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องตรวจหรอก แน่ใจนะเจียนอีหลิงถาม ใช่ฉันแน่ใจฉันมั่นใจมากจำหวินเชิงตอบขณะกัดฟัน ชินหยูฝาน เจียนอีหลิงจ้องไปที่จำหวินเชิงสักพักก็มีสีแดงอ่อนๆปรากฏขึ้นที่แก้มของจำหวินเชิง จากนั้นจำหวินเชิงก็ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่เจียนอีหลิงกำลังอยู่ในภวังค์เพื่อหลุดพ้นจากเธอเขาจึงรีบหนีออกจากครัวทันที เขาไปอาบน้ำเย็นๆก่อนจะเปลี่ยนมาใส่ชุดล่าลอง หลังจากที่เขาออกจากห้องนอนเจียนอีหลิงได้เตรียมอาหาร3อย่างและซุปไว้เรียบร้อยแล้วเธอกำลังรอทานข้าวเย็นกับเขา คราวหน้าอย่าทำเรื่องแปลกๆแบบนี้อีกเดี๋ยวจะเป็นเธอเองที่เดือดร้อน ทำไมล่ะเจียนอีหลิงถาม เพราะฉันอาจให้กำเนิดเด็กกับเธอจริงๆแต่ฉันมั่นกับนายแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของฉันด้วยเจียนอีหลิงตอบกลับด้วยสีหน้าจริงจังจากนั้นเธอก็พูดว่าไม่ต้องกังวลฉันไม่กลัวเจ็บหรอกนะ ตอนที่758อีหลิงกลายเป็นคนหึง 1. ตะเกียบของจำหวินเชิงหยุดกลางอากาศ เจียนอีหลิงพูดต่อว่าตามโครงสร้างร่างกายของมนุษย์ใน กินซะจำหวินเชิงขัดคำพูดของเจียนอีหลิงและสั่งให้เธอกิน โอเคเจียนอีหลิงตอบอย่างเชื่อฟังก่อนจะก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อ หลังจากทานอาหารเสร็จจ่ายหวินเจ๋งก็หยิบกุญแจรถแล้วเดินออกไป เมื่อก่อนเขามักจะใช้เวลาหลังอาหารเย็นกับเจียนอีหลิงในห้องทำงานเสมอ แต่วันนี้เขาออกไปคนเดียวด้วยเหตุผลบางอย่าง เหมือนว่าเขาไม่อยากอยู่ในห้อง จำหวินเพิ่งออกไปขับรถเล่น เมื่อเขาไปถึงฝั่งแม่น้ำก็มีสายเรียกเข้าจากเหยาโม่ผิง แต่จำหวินซึ่งไม่ได้รับสาย เหยาโม่ผิงก็โทรหาเขาเรื่อยๆ โทรไปเป็นครั้งที่สี่ในที่สุดใจหวินเชิงก็กดรับ นายท่านเชิงฉันเห็นรถของนายจะรีบไปไหนเหรอ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเธอเหรอจะยายหวินเชิงถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดและรำคาญ นายท่านเชิงถ้ามีอะไรไม่พอใจก็บอกได้นะเราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้ว ถ้าเธอคิดจะเป็นเพื่อนฉันจริงๆฉันยินดีจะคุยกับเธอแต่ถ้าเธอต้องการอย่างอื่นก็ลืมมันไปซะจำหวินเชิงตอบเขาไม่สนใจความรู้สึกของเหยาโม่ผิงตามที่เขาพูด ฉันอยากได้อะไรจากเธองั้นเหรอเหยาโม่ผิงตอบนายมั่นแล้วและฉันได้เห็นวิธีที่นายปฏิบัติต่อเจียนอีหลิงแล้วถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ชอบนายแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังคงเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานหลายปีพวกเราได้ไปเที่ยวด้วยกันกับหานหมิงวีและซิงเหวยฉันแค่เป็นห่วงนายก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ระหว่างที่โทรหาจำหวินเชิงเหยาโม่ผิงก็ขับรถมาที่ริมฝั่งแม่น้ำด้วยเธอจอดรถสปอร์ตไว้ข้างรถของจำหวินเชิง เหยาโม่ผิงลงจากรถแล้วเดินไปที่รถของจำหวินเชิงจากนั้นเธอก็เคาะกระจกรถของเขา จำหวินเชิงเลื่อนกระจกลง อารมณ์ไม่ดีงั้นเหรอเหยาโม่ผิงถามเธอสัมผัสได้ว่าจำหวินเพิ่งมีเรื่องบางอย่างอยู่ในใจ จำหวินเชิงอารมณ์เสียงั้นเหรอ บางทีเขาก็เป็นการกระทำของเจียนอีหลิงทำให้เขานึกถึงอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำอะไรสักอย่างแต่กลับกันเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เขายึดเธอไว้ข้างๆโดยใช้การมั่นแต่ยังไงก็ตามเขาก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวขนาดนั้น เขาไม่สามารถมีลูกได้ มีโอกาส50%ที่เด็กจะเป็นโรคนี้เหมือนกับเขา เขาไม่สามารถเดิมพันสิ่งนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแตะต้องเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรืออนาคต เขาจะปล่อยให้เธอตั้งท้องลูกของเขาไม่ได้ นายท่านเชิง นายอยากคุยกับฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม บางทีฉันอาจจะแนะนำบางอย่างได้นะ เหยาโม่ผิงอยากให้จำหวินเพิ่งรู้ว่าเธอคือคนที่เข้าใจเขาเธอคือคนที่สามารถไปกับเขาได้ มีหลายอย่างที่เจียนอีหลิงทำไม่ได้แต่เธอทำได้ บางครั้งเขาไม่สามารถพูดบางสิ่งกับเจียนอีหลิงได้แต่กลับกันเธอสามารถช่วยเขาขจัดความกังวลไปได้ เธอทำไม่ได้หรอกใจหวินเชิงปฏิเสธคำพูดของเหยาโม่ผิงอย่างเด็ดขาด ทำไมนายยังไม่ได้บอกฉันเลยว่ามีเรื่องอะไร พวกเขามาจากครอบครัวที่คล้ายกันยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังมีความสนใจและงานอดิเรกที่คล้ายกัน ดังนั้นเหยาโม่ผิงจึงมั่นใจว่าเธอจะสามารถช่วยจำหวินเพิ่งได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องส่วนตัว เพราะว่ามีบางอย่างที่เธอในฐานะเพื่อนไม่ควรถามถึง ใบหน้าของเหยาโม่ผิงแข็งที่อาก่อนจะพูดว่าโอเคฉันจะไม่ถามเรื่องนี้อีก จากนั้นเหยาโม่ผิงก็ยื่นเครื่องดื่มให้จำหวินเชิงฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนายสักพักแล้วกัน จำหวินเชิงไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เธอจึงให้เครื่องดื่มประเภทอื่นกับเขาแทน แต่จำหวินเชิงก็ไม่เอื้อมมือไปหยิบเครื่องดื่ม นายท่านเชิงคิดว่าเครื่องดื่มนี้มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่มีหรอกนะแต่ฉันแค่ไม่อยากดื่มของที่คนอื่นให้ฉันมาเท่านั้น ตอนที่759และตอนที่760ผู้ป่วยควรได้รับการดมยาสนใช่ไหมเซเลบริตี้หน้าล่ามถามด้วยเสียงต่ำและความกังวลของเธอก็ชัดเจนมาก หลิงรันตอบแต่เขาไม่ได้ดำเนินการใดๆในทันทีแต่เขาสังเกตผู้ป่วยอย่างเงียบๆและพูดว่า เราจะใช้เวลาน้อยที่สุดและทำตามขั้นตอนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจัดการกับบาดแผลของผู้ป่วยเราจะมุ่งเน้นที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ เขาพยายามอธิบายให้ชัดเจนขึ้นกำลังคนในห้องปฏิบัติการไม่เพียงพอและผู้ช่วยไม่มีประสบการณ์เพียงพอที่จริงแล้วเขาไม่มีแม้แต่ผู้ช่วยด้วยซ้ำเขามีพยาบาลและล่ามเพียงคนเดียวที่ล้างมือให้เธอและเขาจำเป็นต้องแนะนำพวกเขาในขณะที่เขาทำการผ่าตัดผู้ป่วย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การผ่าตัดโดยสมบูรณ์จะท้าทายขีดจำกัดของเขาเองหลิงรันไม่รังเกียจที่จะท้าทายขีดจำกัดของเขาแต่เขาสามารถบอกได้แม้ด้วยนิ่วในถุงน้ำดีว่าผู้ป่วยไม่ต้องการที่จะยอมรับความท้าทายที่รุนแรงใดๆนอกจากนี้ เวลาที่ใช้ในการผ่าตัดโดยสมบูรณ์จะยาวนานและเป็นผลเสียต่อการรักษาของผู้ป่วยด้วย ดังนั้นแม้ว่าหลิงรันต้องการผ่าตัดอย่างสมบูรณ์แต่เขาก็สามารถได้ยินเสียงคำรามของผู้อำนวยการห่วงในใจของเขาในขณะนั้นเราต้องรักษาชีวิตไว้ก่อนกระบวนการรักษาจะมาทีหลัง หลังจากอยู่ที่ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินฉินในโรงพยาบาลหยุนหัวเป็นเวลานานหลิงรันเห็นด้วยกับอุดมคติของผู้อำนวยการฮวงเป็นอย่างมากหลิงรันขยับตัวผู้ป่วยเล็กน้อยจากนั้นเขาก็อ่านตัวเลขบนหน้าจอและพิจารณาถึงปริมาณการดมยาสลบที่เขาต้องการก่อนจะพูดว่าให้สังเกตปริมาณปัสสาวะระหว่างการผ่าตัดด้วย หากคุณสังเกตได้ให้รายงานตัวผู้ป่วยด้วยการสูญเสียเลือดและปริมาณการสวนล้าง เท่าไหร่ที่ถือว่าเป็นบรรทัดฐานเซเลบริตี้น่าต้องการรับงานนี้หลิงรันส่ายหัวตามน้ำหนักของผู้ป่วยปัสสาวะปกติควรเป็น 0.03 ออนทุก 2 ปอนด์ต่อชั่วโมงแต่มีปัจจัยอื่นๆอีก ดังนั้นรายงานตัวเลขให้ฉันทราบ ให้ความสำคัญกับการลดปริมาณปัสสาวะมากขึ้นหากเพิ่มขึ้นปกติก็จะไม่เป็นปัญหาใหญ่ ก็ได้ครับเซเลบริตี้น่าจึงถามพยาบาลด้วยค่าถามอื่นๆด้วยเสียงต่ำเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเธอเห็นหลิงรันพลิกตัวคนไข้ราวกับว่าเขากำลังพลิกปลาเค็ม เซเลน่ามองดูบาดแผลที่มีเลือดออกของผู้ป่วยและเธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดเหมือนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหมอหลิงเรามาเริ่มกันเลยไหม รออีกหน่อยหลิงรันกล่าว ทำไม เรากำลังพยายามตรวจสอบความเข้มข้นของการดมยาสลบหลังรันตอบ เซเลน่าไม่เข้าใจความหมายเบื้องหลังคำพูดของเขาเธอจึงสิ่งที่หลิงรันด้วยความงงงันความลึกของการดมยาสลบ ใช่หากความลึกของการดมยาสลบไม่เพียงพอการรับรู้ด้วยการเรียกคืนอาจเกิดขึ้นหลิงรันกล่าวเบาๆแต่จริงๆแล้วเขาบอกเธอถึงความหวาดกลัวครั้งใหญ่ที่สุดของการผ่าตัด หมายถึงผู้ป่วยที่ตื่นจากการดมยาสลบระหว่างการผ่าตัด ลองนึกภาพกลุ่มคนที่ตัดร่างกายของคุณแล้วคุณตื่นขึ้นแต่นี่ไม่ใช่จุดที่น่ากลัวที่สุดจุดที่น่ากลัวที่สุดคือในปัจจุบันโปรแกรมการดมยาสลบทั้งหมดเป็นแบบผสมผสาน ดังนั้นแม้ว่าผู้ป่วยจะได้รับเขาอาจจะไม่สามารถแสดงออกได้เนื่องจากการใช้ยาอย่างสเกลแล็กซินกล่าวอีกในหนึ่งเมื่อเกิดขึ้น ผู้ป่วยรู้สึกตัวและความเจ็บปวดของเขายังคงดำเนินต่อไปแต่เขาไม่สามารถพูดไม่สามารถส่ายหัวและไม่สามารถแม้แต่จะกระชับกล้ามเนื้อเพื่อต้านทานความเจ็บปวด หากยังไม่น่ากลัวพอความกลัวที่ใหญ่กว่าของก็คือหลังจากที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคที่นอขึ้นส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าพวกเขาผ่าน เนื่องจากการใช้ยาสลบเมื่อผู้ป่วยตื่นขึ้นเขาอาจลืมทุกอย่างที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานในช่วง2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงเนื่องจากทุกคนมีร่างกายที่แตกต่างกันยาชาจึงไม่สามารถให้ยาซ้ำได้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆสำหรับหลิงรันแล้วการควบคุมการใช้ยาสลบนั้นยากยิ่งกว่าเดิมเนื่องจากเขาเพิ่งเรียนรู้เรื่องนี้ ดังนั้นหลิงรันจึงจำเป็นต้องสังเกตอีกเล็กน้อยในขณะเดียวกันเขาก็ต้องพยายามลดเวลาการผ่าตัดให้มากที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ห้องผ่าตัดการเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่นานหลังจากนั้นมีคนเห็นหลิงรันหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมาและเปิดแผลในช่องท้องของผู้ป่วยทันที บาดแผลในลำไส้หลิงรันพูดก่อนจะทำความสะอาดและเย็บแผล จากนั้นเขาก็ทำความสะอาดและฉีดยาปฏิชีวนะก่อนที่จะใส่ท่อระบายน้ำและเริ่มทำการปิดหน้าท้อง การปิดหน้าท้องนี้ไม่ใช่การปิดหน้าท้องแบบสมบูรณ์เขาเพียงเย็บแผลธรรมดาที่ไม่ยอมให้เปิดช่องท้อง การใช้วิธีแก้ปัญหาชั่วคราวภายในสิ่งที่ถือว่าเป็นสิทธิ์ของมนุษย์ที่โอนย้ายไม่ได้ก็เป็นความท้าทายสำหรับหลิงรันเช่นกัน ตอนนี้เราจะรักษาไหลหลิงรันกล่าวและเริ่มเปลี่ยนท่าทางของผู้ป่วย ล่าไส้และไหล่ไม่อยู่ในขอบเขตของทักษะของหลิงรันแต่ความแตกต่างในการรักษาบาดแผลในแต่ละส่วนของร่างกายนั้นไม่ใหญ่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการรักษาโดยผ่านแผนกฉุกเฉิน การรักษาที่จัดให้มีขึ้นในภาวะฉุกเฉินมักจะไม่รุนแรง ตอนนี้หลิงรันไม่ได้ดำเนินการอย่างพิถีพิถันใดๆและเขาก็เหมือนกับแพทย์ประจำบ้านในแผนกฉุกเฉินที่เพิ่งรีบดำเนินการผ่าตัดที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคย เป็นผลให้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากโรคแทรกซ้อนหากผู้ป่วยรายเดียวกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใหญ่เพื่อรับการรักษาฉุกเฉินหรือส่งให้แพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการผ่าตัด ระยะเวลาการรักษาในโรงพยาบาลร่วมกับสิ่งอื่นๆจะแตกต่างอย่างมากจากการรักษาในปัจจุบันผู้ป่วยก็จะได้รับการรักษาในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นมาก อันที่จริงผู้ป่วยปัจจุบันจะต้องได้รับการผ่าตัดครั้งที่2อย่างแน่นอนถ้าเขาโชคร้ายเขาอาจจะต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่3แต่มันก็ควรจะดีตราบเท่าที่เขาสามารถอยู่รอดได้ เช่นเดียวกับมือใหม่หลิงรันกรดไหล่ด้วยการเคลื่อนไหวที่แข็งที่อะและทำการลดกายวิภาคของผู้ป่วย คราวนี้เขาไม่มีทักษะใดๆที่จะช่วยเขาได้และเขาก็ไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์อาวุโสหลิงรันสามารถพึ่งพาประสบการณ์ก่อนหน้านี้และความรู้ที่เขาต้องปฏิบัติต่อผู้ป่วยในปัจจุบันเท่านั้นหลิงรันแสดงค่อนข้างช้า แต่การกระทำของเขายังคงมีทักษะ ท้ายที่สุดมันเป็นศัลยกรรมกระดูกซึ่งเขาเก่งแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยทำการผ่าตัดแบบนี้แต่ความยากของการผ่าตัดออร์โธปิดิกก็ไม่ซับซ้อนเท่าการผ่าตัดที่เกี่ยวกับตับและตับอ่อน ที่สำคัญที่สุดหลิงรันต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งนี้มิฉะนั้นไหล่ของผู้ป่วยจะค่อยๆทำให้เกิดความเจ็บปวดมากขึ้นและในสถานการณ์ที่พวกเขามียาแก้ปวดไม่เพียงพอ ผู้ป่วยรายนี้จะต้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดโชคดีที่หลิงรันรู้วิธีรักษากระดูกหักของคนคอแห้งอย่างแน่นอน คอลเลสและเขาเป็นเจ้าของการรักษารอยแตกร้าวของคอลเลสที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นการลดขนาดร่างกายจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เขายังมีประสบการณ์การผ่ากายวิภาคของระยางบนมากมายระบบนี้ให้คะแนนค่าประสบการณ์มากกว่า 3,000 แต้มและเขาได้ผ่าแขนจำนวนมากในระหว่างการผ่าตัด เมื่อเทียบกับแพทย์ทั่วไปความเข้าใจของหลิงรันเกี่ยวกับกายวิภาคของไหล่อาจลึกซึ้งกว่ามาก เขาไม่คุ้นเคยกับวิธีการและขั้นตอนการผ่าตัดมากนัก เป้าหมายของการผ่าตัดคือการซ่อมแซมร่างกายของผู้ป่วยเขาไม่สามารถทำราวกับว่าเขากำลังผ่าโดยการตัดร่างกายด้วยมีดผ่าตัดและประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันในตอนท้าย ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดแบบเปิดแผลให้ใหญ่หรือการผ่าตัดส่องกล้องทั้งหมดนี้เป็นงานที่ซับซ้อนที่ต้องทำในพื้นที่ขนาดเล็ก แพทย์จำเป็นต้องรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์ที่ต้องสร้างบาดแผลให้น้อยที่สุดเมื่อแผลถูกกรีดแล้วแพทย์ไม่สามารถตัดคนไข้ต่อไปได้เพื่อความสะดวกของเขาเอง แต่เขาจำเป็นต้องหาตำแหน่งที่สามารถหลีกเลี่ยงเส้นประสาทเส้นเลือดและกล้ามเนื้อที่สำคัญได้แต่ยังคงช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายการผ่าตัดได้ ตำแหน่งและเส้นทางเหล่านี้ล้วนเป็นแนวทางปฏิบัติโดยทั่วไปวิธีการผ่าตัดสามารถทำได้หลังจากแพทย์หลายรุ่นทำสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยทั่วไปแพทย์ที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียนรู้และจดจำวิธีการผ่าตัดประเภทนี้ หากพวกเขาต้องการสร้างวิธีการผ่าตัดแบบใหม่ก็เป็นไปไม่ได้เลยหากไม่มีประสบการณ์ทางคลินิกที่เข้มขันซึ่งขยายออกไปประมาณ 8-10 ปีโดยธรรมชาติ แพทย์จำนวนมากยังคงจำวิธีการที่เป็นที่นิยมได้แม้ว่าจะทำงานมานานกว่า 20 ปีแล้วก็ตาม หลิงรันมีความทรงจำที่ดีเสมอมาเขาค่อยๆดำเนินการกับผู้ป่วยตามวิธีการผ่าตัดและในที่สุดเขาก็รักษารอยร้าวกระดูกที่ไหล่เป็นครั้งที่สองที่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ เซเลน่าเช็ดเหงื่อของผมหน่อยนันดามันเช็ดตัวให้ผมหน่อยหลิงรันทามวางคำสั่งให้พยาบาลและเริ่มแต่งแผล เซเลน่าและพยาบาลพยักหน้าพร้อมกันและทั้งคู่ก็สงสารหลิงรัน คุณเหงื่อออกมากมันคงจะเหนื่อยมากเซเลบริตี้หน้าปาดเหงื่อให้หลิงรันและเธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่ามันแค่แขนข้างเดียวอย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยเลยฉันหมายถึง ยังมีคนไข้รอคุณอยู่อีกมาก ใช่มันจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติต่อสิ่งหนึ่งอย่างเหมาะสมก่อนที่จะก้าวต่อไปหลิงรันพยักหน้า เมื่อมีคุณอยู่ใกล้ๆเราก็ยังรู้สึกโชคดีอยู่แม้ว่าเราจะเจอน้ำท่วมก็ตามเซเลบริตี้หน้าเช็ดเหงื่อของหลังรันจากนั้นเธอก็ลดมือลงช้าเหมือนไม่อยากปล่อยมือจากหลิงรัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้